ตอนที่ 20 อ่อยให้ยับ แล้วจับทำเมีย คุณโชคดีนะ น้อยหน่าแทบไม่เคยโกรธใครเลยในชีวิต คิรินว่า ดีใจด้วยนะคะคุณพรีม เป็นคนแรกเลยที่โดนน้อยหน่าลงไม้ลงมือ วิกตอเรียสำทับ พร้อมกับหัวเราะจนน้ำตาเล็ด ทั้งสมน้ำหน้า ทั้งสงสารในคราวเดียวกัน อย่าทำน้องสิลูก แล้วได้ลงโทษคนพวกนั้นยังไงล่ะคะ เมื่อเห็นว่าทุบ เอ้ย เล่นกันมาพอแล้ว อลิซาเบธก็ห้ามทับ ก่อนจะเปิดประเด็นถามถึงบทสรุปเรื่องราวที่เกิดขึ้น เนื่องจากอยากให้สองพี่น้องพิสูจน์ตัวเอง คนสูงวัยกว่าถึงได้ปล่อยเรื่องนี้ให้พรีมและพราวจัดการ สายพินถูกตำรวจจับกุมในข้อหาลักทรัพย์ค่ะ บริษัทของพราวจะฟ้องในข้อหาหนักที่โดนขโมยแบบชุด จนทำให้งานล่มไม่เป็นท่า มูลค่าความเสียหายที่ต้องชดใช้มากกว่า 10 ล้านบาท สายพินรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการจำคุก พราวระวีแจ้ง ส่วนอาลีน่าพรีมเข้าไปคุยกับท่านนายพลพ่อของเธอที่บ้านค่ะ เอาเทปสารภาพจากสายพิน คนของเพื่อนพี่พราวเนี่ยยังลากเอาสาวบาร์2คนกับชาย3คนที่เป็นลูกน้องของท่านไปใช้เป็นหลักฐานให้เห็นด้วย ชาย3คนนี้เคยเป็นทหารมาก่อน อาลีน่าแอบสั่งงานให้ไปอุ้มน้อยหน่า ท่านนายพลทราบเรื่องก็ตกใจมาก สั่งขังอาลีน่าทันที แล้วก็กำลังหาผู้ชายมาแต่งงานกับอาลีน่าในเร็วๆนี้ค่ะ พรีมรตาพูดเสริม น้ำเสียงนั้นยังเจือปนความเจ็บปวดอยู่บ้าง การพูดครั้งนี้ไม่ใช่เนื้อหาทั้งหมด หลักฐานที่ทำให้ท่านนายพลถึงจุดเดือดไม่ใช่เพียงเท่านั้น ยังมีเทปลับการมั่วสุมของสาวหน้าตุ๊กตากับเพื่อนสนิทในกลุ่มที่ดุเด็ดเผ็ดมันถึง10กว่าคลิป ยังไม่รวมคลิปแบบไม่เห็นหน้าที่อาลีน่าหลับนอนกับชายหญิงมากหน้าหลายตา ซึ่งรู้จักผ่านการเที่ยวกลางคืน หลักฐานพวกนี้เป็นสิ่งที่อาลีน่าเก็บไว้อย่างดี ไม่รู้ว่าในนั้นอาจจะมีพรีมรตาด้วย หากคบกันไปนานมากกว่านี้ และแน่นอนคนโชคดีที่โดนแค่ทุบขาเลือกที่จะไม่เล่าออกไปอย่างแน่นอน คลิปบางส่วนถูกเผยแพร่ลงอินเทอร์เน็ตไปเยอะแล้ว แค่เห็นรูปร่างและผมยาวลอน ผู้เป็นบิดาก็รู้ได้ทันทีว่านั่นคือบุตรสาวของตน อาลีน่าไปไกลเหลือเกิน ไปไกลกว่าผู้เป็นพ่อได้คาดคิดไว้ ท่านนายพลยังสั่งให้ซ้อมลูกน้องทั้ง3คนซึ่งแอบก่อเรื่องลับหลังท่านต่อหน้าพรีมด้วยค่ะ3คนนี้ก็คือคนที่จับน้อยหน่าไป ค่อนข้างหนักมาก เพราะไม่ใช่แค่ใช้หมัดกับเท้าท่านฝากขอโทษมาม้ากับน้อยหน่ามาด้วยท่านสัญญาว่าจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้อีก แล้วท่านนายพลคนนี้ไว้ใจได้แค่ไหนหนูพรีม ท่านรักษาสัญญาแน่นอนค่ะครอบครัวของเรามีการทำธุรกิจอยู่ด้วยกันท่านย่อมไม่ยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้นอีกแน่นอนเพราะไม่ใช่แต่จะกระทบเรื่องส่วนตัวแต่เป็นเรื่องของธุรกิจด้วย ถ้าอย่างนั้นแม่ก็เบาใจอลิซาเบธพอใจในผลงานที่ออกมาโล่งใจเพราะน้อยหน่าต้องอยู่ที่ไทยต่ออย่างน้อยก็ไม่มีใครกล้าทำร้ายลูกสาวคนนี้ ดูจากเรื่องราวที่จัดการฐานอำนาจของบ้านพรีมรตาก็น่าจะไม่ธรรมดาพอตัว เมื่อเรื่องราวเลวร้ายจบลงสมาชิกในห้องโถงต่างก็แยกย้ายไปพักผ่อน วันมะรืนคิรินและวิกตอเรียต้องบินกลับอังกฤษส่วนคนที่เหลือก็ต้องไปทำงานเช่นเดียวกัน มีเพียงณัฐดนัยที่อลิซาเบธขอให้อยู่เป็นเพื่อนตนและน้องสาวในบ้านหลังนี้ต่อ น้องพรีม คะ พรีมรตาหันหลังไปก็พบว่าเป็นสุดที่รักกำลังกวักมือเรียกให้เข้าไปในห้องนอนส่วนตัว เมื่อประตูปิดลงเจ้าของห้องนอนรีบร้อนบอกถึงสาเหตุของการเรียกมาคุยเป็นการลับในครั้งนี้ น้องพรีมรู้หรือยังว่าน้อยหน่าตั้งเป้าหมายจะงอนอย่างน้อย7วัน สุดที่รักเปิดประเด็น พรีมรตาถึงกับตกใจทว่าได้ทีก็รีบตีหน้าทำคะแนนเรียกความสงสารจากเพื่อนสนิทของคนตัวอวบ พรีมไม่รู้เลยค่ะหน่าบอกว่าจะเปิดโอกาสให้คนอื่นด้วย แบบนี้พรีมแย่เลย แล้วมีแผนการง้อหรือยังล่ะ ยังเลยค่ะตอนนี้ก็แบงค์อยู่เลยแต่ก็พรีมก็พยายามง้อน้อยหน่าอยู่ตลอดนะคะ คิรินวิกแล้วก็พี่อะอยู่ข้างน้องพรีมนะมีอะไรก็บอกจะได้ช่วยน้อยหน่าน่ะมันใจอ่อนกับคนที่มันรักมาก มันยอมพรีมตั้งแต่เห็นหน้าเมื่อวานแล้วเพียงแต่ยังรักษาฟอร์มอยู่พี่ว่าไม่ต้องรอ7วันหรอกเผด็จศึกเลย จริงเหรอคะ พี่ที่รักมีแผนดีๆอะไรแนะนำน้องสาวคนนี้ไหม ได้ทีนางแบบสาวก็เริ่มเล่าเรื่องกำหนดการเย็นนี้พร้อมทั้งอุปนิสัยโดยละเอียดของเพื่อนรักให้สาวรุ่นน้องฟังอย่างไม่ปิดบังทั้งยังช่วยคิดแผนการขอคืนดีให้เสร็จสรรพจนพรีมรตายิ้มหน้าบาน ถ้าวันนี้น่ายอมเป็นแฟนพรีมเดี๋ยวค่ำๆพรีมจะมอมเหล้าพี่พราวแล้วหอบไปส่งพี่ที่รักถึงบ้านเลยจะทำอะไรก็ทำพี่พราวน่ะ พรีมยกให้ ดี จัดมา และแล้วคนขายพี่สาวแลกเมีย กับ คนขายเพื่อนแลกผัวก็หัวเราะอย่างกับมารร้ายในละคร ขอรบกวนเวลาพี่นัทสักครู่ได้ไหมคะ ณัฐดนัยนั่งล้างมอเตอร์ไซค์คู่ใจอยู่ที่ลานจอดรถหันไปตามเสียงด้านหลังเห็นว่าเป็นคนรักของน้องสาวกำลังเดินเข้ามาเขาจึงเอ่ยทักทาย ว่าไง พูดซะยังกับจะมาขายตรง คนปากร้ายทักทายคนรักของน้องนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาคุยกันส่วนตัว พรีมมาขอโทษพี่นัทเรื่องน้อยหน่าค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ทำร้ายน้อยหน่า พรีมไม่ได้ตั้งใจจริงๆแล้วไปขอโทษคนที่ตัวเองทำร้ายมาหรือยังล่ะถึงได้มาหาพี่ พูดไปหลายรอบแล้วค่ะล่าสุดเพิ่งโดนปิดประตูใส่หน้าขนตากระพือเลยนะคะ นั่นแหละน้อยหน่าละ ถึงจะยิ้มง่ายร่าเริงแต่ตอนแสนงอนน่ะก็ลำบากหน่อยนะ ผู้เป็นพี่ชายรู้ดีว่าน้องน้อยของตนนั้นจริงๆแล้วเจ้าคิดเจ้าแค้นแค่ไหนขนาดตอนเรียนจบปริญญาโทไปพวกเขาไปกินข้าวร้านอาหารดันเจอกับเพื่อนมัธยมของน้อยหน่าคนหนึ่งตอนนั้นน้อยหน่าเร่งยิกยิกให้รีบกินอิ่มพอจ่ายเงินเสร็จน้องสาวเขาก็วิ่งฝ่าความมืดไปปล่อยลมยางรถยนต์เพื่อนคนนั้นเฉยเลย มันเคยล้อหน่าว่าอีอ้วนขาเบียด ณัฐดนัยถึงกับส่ายหัวเมื่อเจอเหตุผลของน้องเข้าไป สำหรับน้อยหน่าแล้วแกแขน10 ปีก็ยังไม่สาย พี่นัทไม่โกรธพรีมหรอคะ พรีมรตาถามลองเชิงเพราะดูแล้วชายตรงหน้าก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะโกรธเกลี้ยวตนแต่อย่างใดซ้ำร้ายณัฐดนัยยังยิ้มมุมปากดูอารมณ์ดี ตอนแรกก็ใช่นะพี่ก็โกรธอยู่แต่ดูๆเดี๋ยวก็คงได้แต่งงานกันเร็วๆแหละ น้อยหน่านะมันดูรักเรามากนะ จริงเหรอคะพี่นัท พี่นัทอยาก หลุดพ้นพวกเครือข่ายยาแล้วอยู่บ้านเลี้ยงหลานเร็วๆไหมคะ น้อยหน่าหารู้ไม่ว่าเพียงวันเดียวพรีมรตาก็ได้ทุกคนย้ายมาอยู่ข้างตัวเอง หลังจากนัดดนัยเห็นชอบและมาม่าเร่งให้มีลูกแล้วคนที่เข้าตามตรอกออกตามประตูเรียบร้อยจึงคิดคำนวณแผนของวันนี้ในหัวอีกรอบ7 วัน ไร้สาระสิ้นดี น่าจะหนีไปหาแฟนใหม่อยู่รอมร่ออย่างนี้ต้องเผด็จศึก จับทำเมียลูกเดียว น่าจ๊ะวันนี้เราต้องไปซื้อของเข้าบ้านกันนะจ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีของทำกับข้าว ประตูห้องนอนเปิดออกด้วยฝีมือเจ้าของห้องคนร่างอวบเปิดประตูเสร็จก็เดินกลับไปนอนคว่ำหน้าเล่นมือถืออยู่บนเตียง พรีมรตากลืนน้ำลายเหนียวลงคอสายตามองไปที่กางเกงขาสั้นซึ่งคนรักสวมอยู่ มันช่างสั้นได้ใจรัดเอาท่อนขาอวบไว้อย่างหมิ่นเมสะโพกกลมน่าสัมผัสเสื้อยืดตัวหลวมก็มีช่องข้างตัวมองเห็นลึกไปถึงสองเต้าใหญ่ที่เบียดกันอยู่บนที่นอน คิดแล้วอยากให้มันมาเบียดบนใบหน้าของตัวเองบ้างพรีมรตาเผลอเลียปากอย่างอดไม่ไหว คนดี อย่ายั่วพรีมสิจ๊ะ พรีมรตาเหมือนจะได้ยินเสียงปลิแตกของตบะอดทนดังหลายเปลี้ยในใจ ทว่าน้อยหน่าหรือจะรู้สึกอะไรทำหน้าเฉยๆเหมือนแซงไม่รู้แล้วตอบว่า ปกติหนาก็อยู่แบบนี้แหละค่ะถ้าคุณพรีมทนไม่ไหวก็ถอนตัวไป ชิวชิวน้อยหน่ากล่าวต่อในใจ พรีมรตาหลีตามองคนตั้งใจอ่อยแล้วค่อยๆเดินย่างสามขุมตรงไปยังที่นอนแต่น้อยหน่ารอตลบหลังอยู่แล้วรีบพลิกตัวลุกขึ้นเดินเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องน้ำหน้าตาเฉยปล่อยให้พรีมรตากัดฟันอดทนต่อไป ยุบหนอพองหนอ ยุบหนอพองหนอ พรีมรตาท่องรัวๆในใจ15 นาทีไม่ขาดไม่เกินคนที่นั่งเล่นมือถือรออยู่บนเตียงก็ถึงกับขมวดคิ้วเมื่อเห็นชุดที่น้อยหน่าสวมใส่ออกมา น้อยหน่ามองพรีมรตาอย่างท้าทายยอมรับเลยว่าตั้งใจสวมเสื้อผ้าชุดนี้เพื่อพิสูจน์ให้พรีมรตาเห็นว่าน้อยหน่าไม่ใช่ของตายของใครและพร้อมที่จะหาผัวใหม่ได้เสมอ กางเกงยีนขาสั้นแค่คืบมีลูกไม้ประดับที่ขากางเกงเสื้อครอปแขนตุ๊กตาลายหมากรุกสีดำแมทช์กับรองเท้าผ้าใบคู่ใหญ่สีขาวน้อยหน่าปล่อยผมยาวสลวยให้ลงระบั้นเอวทั้งยังบรรจงกรีดตาและปัดแก้มเบาๆแต่งแต้มริมฝีปากด้วยสีพีชอ่อนๆดูอย่างไรไม่ว่ามุมไหนก็น่ามองทว่านั่นสำหรับคนอื่นส่วนพรีมรตานั้น หึงหวงตาลุกเป็นไฟ ไม่อนุมัติ หน่าไปเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ไม่ค่ะ น้อยหน่าไม่สนใจสายตาไม่พอใจชัดเจนของคนตรงหน้า ตอนนี้ไม่มีสถานะใด พรีมรตาจะมาบังคับให้น้อยหน่าทำอย่างที่ตัวเองพูดทำไม ต่อให้แต่งงานแล้ว น้อยหน่าอยากใส่อะไร ก็จะใส่อยู่ดี น้อยหน่า คนดี พรีมไม่ชอบแบบนี้เลยอ่ะ พรีมรู้ว่าหน่าสวยแล้วก็เซ็กซี่มากมาก แต่พรีมหวงอ่ะ อยากเก็บไว้ดูคนเดียว เมื่อคนตัวสูงรู้ว่าไม้แข็งใช้ไม่ได้ ก็รีบอ่อนยวบลงอย่างรวดเร็ว แต่ก็ไม่ทันซะแล้ว เพราะน้อยหน่าหิ้วกระเป๋าเดินลงไปที่ห้องโถง จนพรีมรตาต้องรีบเก็บของแล้ววิ่งตามลงไป BMW สีน้ำตาลส้มเลี้ยวเข้าห้างสรรพสินค้าชื่อดัง พรีมรตาลงรถและรีบค้นหาเสื้อผ้าที่สำรองไว้เสมอ จนเจอกับเสื้อคลุมตัวยาว จึงได้รีบยื่นให้คนตัวอวบ หวังจะให้น้อยหน่าใส่ปกปิดส่วนเว้าส่วนโค้งส่วนนูนที่น่าดูนั่น ทว่ากลับได้รับคำปฏิเสธเสียงแข็งจากน้อยหน่าอยู่ดี คุณพรีมีสิทธิ์บังคับหน่าแค่ตอนทำงานค่ะ ที่เหลือหน่าจะใส่อะไรก็ได้ ก็เดี๋ยวคนอื่นมาจีบนาพริมหึง พริมห่วงนะคะ ถ้ามีสุนัขคาบไปรับประทาน งานนี้พรีมรตาคงต้องออกบวชอย่างเดียว เพราะรักน้อยหน่าเหลือเกิน ตอนนี้พรีมรตารู้แล้วว่าคนตรงหน้ามีค่าแค่ไหน คุณพรีมชอบให้หน่าแต่งตัวสวยๆนี่คะ ชุดนี้ไม่สวยเหรอ ทำไมต้องใส่เสื้อคลุมด้วย น้อยหน่าพูดนิ่งๆ ส่วนเสียงที่กลับมาของพรีมรตานั้น ก็ช่างอ่อนและอ่อนโยนซะเหลือเกิน สวยจ้า สวยมาก แต่พรีมอะรักหนามาก หวงหนามากมาก ไม่อยากให้คนมองหนาเลย ชุดนี้พรีมก็ชอบ อยากได้อีกกี่ชุดอะ เดี๋ยวพรีมพาไปซื้อ เอาไว้ใส่ให้พรีมดูคนเดียว ไม่ก็ตอนที่เราทำลูกกันสองคนนะคะ ไม่พูดเปล่า พรีมรตายังจ้องตาและใช้หลังมือลูบแก้มนวลของน้อยหน่าเบาๆ น้อยหน่าสติหลุด มองคนหน้าไม่อายพูดจาลามกกลางลานจอดรถที่คนพลุกพล่าน คนที่ตั้งใจจะให้บทเรียนกับคู่ชีวิตในอนาคต ถึงกับสูดหายใจเรียกสติอีกรอบ เพราะละลายไปกับสายตาหวานซึ้งนั่น คุณพรีมรู้สึกไม่ชอบใช่ไหมคะ ที่หน่าใส่แบบนี้ให้คนอื่นมอง ใช่จ้ะ แล้วที่คุณพรีมแตะต้องคนอื่น จูบกับคนอื่น คุณพรีมคิดว่าหน่าจะรู้สึกยังไง เพราะมันไม่ใช่แค่การมองเพียงอย่างเดียว พรีมรู้แล้วค่ะ พรีมขอโทษนะคนดี จะทำอีกไหมคะ พรีมรตาส่ายหน้าพรืดแล้วตะโกนเสียงดังว่า ไม่ทำอีกแล้วค่ะ จะทำกับหนาคนเดียว มีอะไรก็จะถามเมียก่อน จะบอกเมียทุกอย่าง ขอแค่เมียยกโทษให้ คุณพรีม ให้ตายเถอะ น้อยหน่าอายจนแทบจะแทรกแผ่นดินหนี เมื่อคนที่เดินผ่านไปมาต่างหันมามองกันหมด พวกเขาล้วนแต่ได้ยินคำพูดของพรีมรตาชัดเจน น้อยหน่าฮึดฮัดคว้าเอาเสื้อคลุมมา ก่อนจะรีบเดินเข้าห้าง ทิ้งให้คนหน้าไม่อาย ยืนยิ้มเหมือนคนบ้าที่ได้กลั่นแกล้งเธอ ไปไหนจ๊ะ พรีมรตาเอ่ยถามเมื่อเดินตามหลังคนตัวอวบ ซึ่งสวมเสื้อคลุมเรียบร้อย ไปขี้ค่ะ ดีจ้ะ ฮะ อย่าทำหน้าบึ้งสิจ๊ะ พรีมหยอกหนาเล่นเฉยๆ ไม่พูดเปล่า พรีมรตายังใช้หลังมือเขี่ยแก้มคนขี้อายเล่นด้วย ซึ่งน้อยหนาก็ไม่ได้ขัดขืนหรือเบือนหน้าหนีแต่อย่างใด ทำไมคุณพรีมต้องชอบแกล้งหนาด้วย พรีมแกล้งเพราะรักนะคะ คุณพรีม มันนี่เลยค่ะ เรามาตกลงกันก่อนค่ะ ต้องคุยกับพรีมรตาให้รู้เรื่องก่อนว่า เรื่องพันนี้ไม่ควรจะมาพูดในที่สาธารณะ เพราะคนรอบข้างต่างก็จ้องมองพวกเธอแล้วก็ยิ้มกลุ้มกลิ่ม พรีมรตาไม่อาย แต่น้อยหน่าอาย เขินด้วยก็ได้ ยอมรับ ว่าแล้วน้อยหน่าก็เดินนำหน้าพรีมรตาเข้าไปในห้องน้ำซึ่งยังปลอดคน เพราะห้างสรรพสินค้าเพิ่งเปิด น้อยหน่าเลือกห้องในสุด ก่อนจะดันคนตัวสูงกว่าเข้าไป แล้วลงกลอน ครั้นน้อยหน่าหันมาสบตากับพรีมรตาซึ่งยิ้มหวานมองอยู่ก่อนแล้ว สมองน้อยๆก็เพิ่งคิดได้ว่า เคยทำอะไรในห้องน้ำกับพรีมรตามาบ้าง น้อยหน่าอยากจะเขกกระบาลตัวเองหนักๆ เพราะพลาดอย่างไม่น่าให้อภัย พรีมรตาที่รู้ตัวอยู่ก่อนแล้ว ยิ้มหวานให้กับลูกไก่ในกำมือ รู้ว่าน้อยหน่าสติหลุดไปแล้ว เนื่องจากกำลังคิดถึงเรื่องวาบหวามที่เคยทำร่วมกันในห้องน้ำของร้านอาหาร พริมย่างสามขุมเข้าไป สายตายังจับจ้องเหยื่อตัวอวบ ซึ่งกำลังยกมือจะเขกหัวตัวเอง เอ๊ะ คุณพรีม ด้วยเกรงว่าน้อยหน่าจะส่งเสียงดังออกไป พรีมรตาจึงเลือกที่จะอุดริมฝีปากสีพีชด้วยปากสีแดงสดของตัวเอง พรีมบรรจงจูบช้าๆ มือก็ดึงคนตัวเล็กกว่าให้ห่างจากกลอนประตู ทางหนีเดียวที่จะหลุดพ้นจากเงื้อมือของตัวพรีมเอง น้อยหน่าที่เริ่มได้สติกลับมา กลับต้องมัวเมาในรสจูบหวานที่คนรักประเคนมาให้ จูบเลิศรสเนิ่นนานทำเอาสติสัมปชัญญะของคนใจง่ายกระเจิดกระเจิง น้อยหน่าจูบตอบกลับพรีมรตาดูดดื่มจนเริ่มหายใจติดขัด รู้ตัวอีกทีก็กำลังนั่งคล่อมตักของพรีมรตาซึ่งนั่งอยู่บนชักโครกอีกที เมื่อเห็นว่าพร้อมแล้ว คนที่ถูกคล่อมอยู่จึงจัดแจงให้น้อยหน่านั่งหันหลังแล้วพิงตัวเอง คนดี เดี๋ยวพรีมช่วยนะจ๊ะ กระซิบข้างหูแล้ว พรีมรตาก็พลันสอดมือเข้าไปใต้กางเกงยีนตัวเล็ก ดีกันนะน้อยนา พรีมรตากระซิบข้างหูอีกครั้งทำเอาน้อยหน่าขนลุกเกลียว ไม่ค่ะ หน่าจะโกรธคุณพรีมอย่างน้อย7 วัน แม้จะเสียว แต่พรีมรตาก็ต้องได้รับบทเรียน นี่คือสิ่งที่น้อยหน่าคิด งั้น หน่าโกรธพรีม แต่เราเอากันทุกวันได้ไหมจ๊ะ คุณพรีม พรีมอะรักหน่านะคะ สัญญาว่าจะรักคนเดียว แล้วก็ตลอดไป น้อยหน่าฟังแล้วก็ได้แต่อมยิ้ม จากนั้นจึงตอบกลับพรีมรตาไปว่า หน่าไม่รักคุณพรีมสักหน่อย รักพรีมเถอะนะ ยังไงอะ พรีมอะยังไม่เคยเสียสิ่งให้ใครเลย มีแต่ทำกับมือตัวเอง คนอื่นน่ะ ยังไม่มีใครเคยได้รับอนุญาตให้ทำเลย พรีมน่ะ เก็บสิ่งไว้ให้หน่านะ